วันหนึ่งที่นาซิสซัสได้ออกไปเดินกินลมชมวิวเพื่ออวดความหล่อของเขาในป่า เขานั้นได้บังเอิญเจอกับหญิงสาวรูปงามนางหนึ่ง นางนั้นก็คือนางไม้ นามว่าเอ็กโค ผู้ที่ไม่สามารถพูดเพื่อสื่อสารได้อย่างที่หญิงสาวปกติทั่วไปทำ เพราะนางนั้นได้โดนเฮราภรรยาของเทพซุสสาปเอาไว้ เพราะนางไม้เอ็กโคผู้นี้เคยได้หลอกลวงหลอกล่อเฮราเพื่อดึงความสนใจของนาง เพื่อทำให้ซุสนั้นได้มีเวลาหลอยออกไปม่อนางไม้สาวตนอื่นๆ เมื่อเฮราได้รู้ไตนางจึงได้สาปเอ็กโคให้เป็นเช่นนี้ และในวันนี้เมื่อนางไม้เอ็กโคได้เจอกับนาซิสซัสนางนั้นก็ตกหลุมรักเขาในทันที เพราะความหล่อเหลาของเขานั่นเอง เอ็กโคนั้นได้แต่จ้องมองไปที่นาซิสซัสโดยไม่กระพริบสายตา เมื่อนาซิสซัสได้เห็นแววตาของนาง เขาก็รู้ได้ทันทีว่า เอ็กโคผู้นี้โดนเขาตกซะแล้ว เขาจึงได้กล่าวทักทายนางออกไป
ฮั่นแน่ข้าหล่อมากใช่ไหมล่ะ <laughs> หล่อจนวัวตายควายล้ม ล่มเมือง จนเจ้าเนี่ยมองข้าไม่ละสายตาเลยใช่ไหมล่ะ <laughs>
แม้ว่าเขาจะกล่าวทักทายออกไปเช่นนั้น แต่สิ่งที่นาซิสซัสยังไม่รู้เกี่ยวกับนางไม้เอ็กโคก็คือ นางนั้นได้ถูกสาปเอาไว้ให้พูดสื่อสารไม่ได้